<laughs> แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ผมจะต้องกลับมาเล่นเกมในตำนานนั่นก็คือ Dead by Daylight เพราะเขามีตัวละคร killer ใหม่เข้ามาในเกมนั่นก็คือ Kaneki Ken นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับทุกคนว่าผมเนี่ยก็เคยเป็นผู้เล่น Dead by Daylight มานานแล้วนะครับแต่ที่กลับมาเล่นในวันนี้เนี่ยเพราะ Kaneki Ken ล้วนๆเลยนะครับผมซึ่งเขามาเป็นในรูปแบบของ killer นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมก็มาเบียวแบบเต็มระบบเลยนะครับผมเรียกว่าทรงผมสีขาวและชุดตัวเดียวกับพี่ Kaneki เลยนะฮะบอกเลยว่าคลิปนี้เบียวเต็มที่ซึ่งก็ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าผมก็เป็นผู้เล่นที่จุติสามนะครับประมาณตอนที่ผมอยู่ประมาณม ห้านะครับก็คงประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้วนะครับผมตั้งแต่สมัย Trapper เป็นที่นิยมอุ้มไวไอรอนเฮ้ยถ้าใครรู้จักอุ้มไวไอรอนนี่คุณแก่นะครับแล้ววันนี้ผมก็ชวนเพื่อนๆนะครับผมมาเล่น Dead by Daylight กันนะครับซึ่งไฟล์เงินก็คือเฟิร์สงายนะครับผมเล่นกับผมตั้งแต่ แปดเก้า ปีที่แล้วเหมือนกันเลยนะครับซึ่งสมัย แปดเก้า ปีนะผมก็ลงแข่งรายการเล็กๆด้วยนะครับทุกคนผมก็เป็น main killer นะเล่นแต่ Trapper เลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาเป็น Kaneki Ken กันนะครับผมก็เราจะมาเลือก perk กันนะครับอันนี้ผมก็เซตไว้คร่าวๆแล้วนะครับผมรู้สึกว่าถ้าใส่แดงสองอันเนี่ยมันจะค่อนข้างโกงนะเพราะฉะนั้นเอาแบบพอดีพอดีแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไปเห็นจานเจใช้มานะครับผมค่อนข้างดีเลย เวลาตีเนี่ยมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อันนี้กระแทกพื้นไวนะครับผม อันนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรโกงครับผมรักตัวกลัวตาย ถึงมันจะไม่ได้อยู่ในสมัยผมแข่งก็เถอะแต่ว่าบอกเลยว่าอันนี้โหดมาก ส่วนตะเกียงผมน่าจะเปลี่ยนเป็นชาร์จเกินขีดนะครับผม อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าสมมติปั่นไฟแล้วเราไม่ปั่นต่อเนี่ยมันจะลดอัตโนมัตินะครับผม แต่จริงๆมันจะมีเตะเครื่องแรงด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจะคันหัวเกินไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียสมาธินะครับ ขออนุญาตถอดวิกออกก่อนแล้วกันนะครับ มองไม่เห็นก็ถ้าจะไปชมผมเป็นคาเนกิตแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วไปชมกันเลยนะครับผม มาครับเจ้าเหยื่อทั้งหลายของฉัน แกไม่รอดแน่ เอาโมริปะวะ โอเคครับผม วันนี้ก็อาจจะได้เห็นโมริกันด้วยนะครับทุกคนไอจีผมเป็นคนที่หาคนไม่ค่อยเก่งนะ ส่วนใหญ่ผมจะแบบเล่นเอา Whisper ไปอะไรอย่างงี้นะครับ Whisper มันจะเป็น perk ที่สามารถหาคนได้นะครับผมในระยะของมันนะครับ แต่ว่าสมัยนี้คนก็น่าจะไม่ใช้กันแล้วมั้ง มาแล้วครับผม อุ้ยน้ำยามืดมนว่ะ หมอกเยอะนะครับคาเนกินี่ผมก็ไปเห็นจานเจเล่นมานะ ตัวมันแบบว่าเป็นตัวชิ่งชิ่งโดดโดดกัดกัดนะครับผม บอกเลยครับว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นนารากะมากๆนะครับ ใช้สลิงใช้สลิงเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันจะยังไม่มีด่านของมันนะครับผมสำหรับนาเนกินะเอ้ยด่านนี้เหมือนจะไม่มีที่สูงหรือเปล่านะงี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดิโอ้นี่ครับผม skill ของเขา พุ่งได้สองครั้งนะครับผมอืมแล้วถ้าพุ่งครั้งที่สองโดนอ่าเจอคนแล้วจ้าไม่มองหลังเลยนะจ้าผมพุ่งมาผมกัดเลยครับผมกัดข้ามหน้าต่างแบบตึงๆดูดเลือดจุ๊บจับแปลงร่างโอ้โหแต่เสียเวลามากเอ้ยผมว่าผมเห็นอีกคนหนึ่งว่ะมาแล้วครับผมมาแล้วแม่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ถุงเทิบเครื่องก่อนละกันเดี๋ยวเกมไวไปผมกระทืบไวไงต้องใช้ให้คุ้มเอ๊ะรอยเท้าอ่ะฮึบอุ้ยไม่โดนอ้าวอย่างนี้โดนนะอ๋อมันต้อง cancel ก่อนนี่ว่ากัดครับผม แต่นี้น่าต้องตีธรรมดาหนึ่งทีนะน่าเอาล้มได้เลย ผมว่าไม่ทันไม่ทันไม่ทันลาปิดลาซูลีอ๋อ โดนไปนะครับมีคนพับไม้ให้ปะเนี่ยไม่มีครับผมแขวนก่อนเลยกันโอ้ยนั่นก็ปั่นเครื่องระเบิดระเบิดโอ้โห ระเบิดกันไม่พักเลยนะครับผมมีเครื่องตรงนี้แต่มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งผมฮุกมาปุ๊บหนึ่งที ไม่มีครับ cancel ไป cancel กด control สินะโอเค จริงๆเราเอา add-on แดงมาเนี่ยก็ค่อนข้างโกงนะทุกคนแต่ว่า อยากรู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนี่มันจะเห็นอ้าวเจอแล้วครับผม สวัสดีครับจกเลยละกันครับผมดูดเลือดจบจูครับใครครับเนี่ยเคนนี่ underscore หนึ่งสองเจ็ดขออนุญาตไล่ยาวๆเลยละกันนะครับผมเอ้ยจกปุ๊บมันเจ็บเลยนี่หว่า เอ้ยไม่ shift ด้วยไม่กด shift ด้วยแล้วเราอะไม่กด shift อย่างนี้ก็ช้าดิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาลงช้าแบบนี้บอกเลยครับว่า หวานเจี๊ยบครับผม มานี่เลยจ้าคินนี่ ตรงนี้มีห้องวีหรือเปล่า ไม่มีครับผมโอเคก็แขวนโอ้โหประตูไม่ได้เปิดกูแขวนไหนดีวะเนี่ย โอเคเสาร์นี้แล้วกันครับ แน่ผมเห็นนะผมเห็นคนนึงนะเมื่อกี้แวบๆนะ แล้วเจอไง แล้วเจอแล้วไง แล้วผมชิ่งไง แล้วผมจกเลยไงใครเนี่ย ดูดเลือดจบจับไฟเงิร์ดจะเข้าเฟสสองแล้วนะเพื่อนเอาพับไม้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยเด็ครับ โดดเอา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 มองมองแบบนี้โอ้โหช่วยเพื่อนด้วยแม่งใจจัดเกินไปครับพี่ชาย มานี่เลยเพื่อนเอา เฮ้ยมีคนดึงไปแล้วครับผมแสดงว่าอยู่แถวนั้นนะครับแขวนเลย โอ้เจอสองคนครับผมฮุกมาหนึ่งที แล้วฮุกอีกทีอย่างไกลโอ้ตัวโคตรเกรียนน่ะเล่นง่ายจัดนี่ใครสแจ๊บครับผมอ้าวคนตัดต่อของเรานี่นาอย่างนี้ต้องโดนหน่อยแล้วนะจ๊ะมานี่เลยครับผมสแจ๊บหายไปไหน หลอกไฟ หลอกไฟเอ้ยมันตึงมันตึงว่ะไอ้แจ๊บมันตึงว่ะ เอ้ยฮุกมาหนึ่งทีข้ามหน้าต่างหนึ่งครั้ง อุ้ยข้ามหน้าต่างได้แบบนี้เลยเหรอเฟี้ยวจัดพับไม้ผมก็เตะไม้เลยมานี่สแจ๊บอย่าหนีไอ้น้อง เอ้ากูหลง กูหลงไปไหน เอ้าแจ๊บหายเอ้าไอ้แจ๊บหายแต่เจอเจอเจอเหยื่อใหม่แทน แล้วผมจกเลยละกันนี่ใครครับเนี่ย ลาพิษอย่างนั้นหรอมาเลยอ้าว อ้าวอ้าวเก็บลายเดินไม่ดีแบบนี้บอกเลยนะครับว่า อุ้ยไม่ถึงโอ้โหโดนสตันไม้บังอาจทำ Kaneki Ken กันได้นะ คิดว่าจะรอด วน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  มาเด ได้ทั้งวันนะมาเด มาเด ต้องพับละ อย่างนี้การันตีโดนนะ ทางนู้นไม่มีให้เดินแล้วครับอย่างนี้การันตีโดนครับ โอเค phase สอง phase สองนี่โดนแขวนอีกทีนี่โดนโมลิแล้วนะ แขวนเลยละกันครับผมเขาเหลืออีกสี่เครื่องอ้าวแล้วผมเจอสองคนครับน่าจะอยู่ตรงนี้ครับผม เอ๊ะได้ยินเสียงคนเดิน ผมว่าอยู่ตรงนี้ cancel ก่อนละกัน อ้าวเจอ <laughs> ใครเนี่ย นายเป็นใคร นายเป็นใคร เอ้า เอ้าเชี่ยหลง <laughs> กูหลง เอาไปก่อนเลยหนึ่งดอกแล้วกันไฟเงือดเหรอไฟเงือดอยากโดนโมลี่เหรอไฟเงือดนายไม่มีโอกาสแล้วนะ มานี่เลยครับ อุ้มครับผม อุ้ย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 มีคนจะไปชุบมีคนจะไปชุบมีคนจะไปชุบ มีคนจะไปชุบ ไปเลยแล้วกันเพื่อนโอ้ยอย่างนี้หลุดแน่เลยว่ะ เอ้าทำไมผมใช้โมลี่แดงไม่ได้วะก็แขวนมาสองรอบมานี่ ถ้าแขวนอีกรอบก็ตายแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรกันครับเนี่ยโอเคถือว่ากูต่อให้แล้วกันนะเพื่อน กัดเลยละกัน งำงำบูทบอยวิ่งดิเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งไม่วิ่งจะตายแล้วนะ ทำไมผมฆ่าไม่ได้วะปกติมันน่าจะฆ่าได้แล้วนะ ผิดสูตรอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยเอาอะไรเราช้าแล้วครับก็แขวนเลยแล้วกัน อ๋อผมนับผิดเหรอแม่งเอ้ยตรงนี้หนึ่งตัวครับ ใช่หรือเปล่า นั่นแน่ซ่อมเกือบเสร็จแล้วละสิกระทืบก่อนเลยครับ วิ่งไปไหนจ้าอ้าวอยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งครับผม อ้าวพับไม้ไวสุดด้วยพับไม้ไวแบบนี้ใครครับเนี่ย นี่ไง อย่างนี้ได้เห็นภาพแห่งความประทับใจหรือเปล่า ฆ่าได้แล้วนี่หว่าเรียบร้อยครับผมคิวแรกของเราทิ่มเข้าไปที่พุงแล้วดึงออกมาเสียบเสียบจบจับ แหละ อะไร นี่หักนิ้วตัวเองโชว์ด้วยแล้วก็ ต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่าครับเนี่ย ดีนะมียาเซ็นเซอร์ให้พอดี เฮ้ย อือหือเฮ้ยได้ปะวะเมื่อกี้ น่าจะไม่ได้นะเฮ้ยอะไรอะผมโดนอะไรอะทำไมทำไมตาผมบอดเฮ้ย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 ใครปั่นใครปั่นทืบก่อนเลยทืบก่อนเลย อืม เห็นนะเห็นนะผมเห็นคุณนะ วิขาดใครอ่ะอันนั้นใครอ่ะตัวแจ๊บปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ตัวแจ๊บปะเนี่ย อาจจะออกทางนี้ครับ แต่เขาเริ่มปั่นกันใกล้เสร็จแล้วนะผมว่าอาจจะต้องโซนกันหน่อยครับ โคตรไวที่มาแล้วน้อง เริ่มก่อนเลย เครื่องนี้น่าจะใกล้เสร็จละเขาน่าจะอยากปั่นให้เสร็จ แต่เหมือนเครื่องจะพังเรื่อยๆนะจ๊ะไม่มีใครกล้าปั่นเลยนะจ๊ะ อยู่ไหนกันนะ เจอละ ควักเลยละกันครับผมโหตัวไม่โคตรเกรียนอะ เล่นง่ายจัดเล่นเดดบายเก่าอย่างผมถูกใจสิ่งนี้สแจ๊บนี่ยังไม่เคยโดนแขวนสักครั้งนะต้องโดนนะเนี่ย ตายยากนะเราอ่ะฮะ ไม่ยอมตายง่ายเลยนะ มานี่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 สแจ๊บมานี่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 ล้มได้แล้วล้มได้แล้วมี Dead Hard ปะเนี่ย มีเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่าล้มหน่อยนะเพื่อน แบกเหลือเกินนะตัวนี้ต้องโดนแขวนหน่อยนะครับแขวนครับ เจออีกสองคนแล้ว อยู่แถวนี้ครับ เจอละ เดี๋ยววะ ภาพแม่งไวเกินวะ
ใจ ตัวเอง
อ้าวสวัสดี <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น อุ้ยไม่โดนได้ไงอะ แจ๊บโดนแขวนอยู่นี่ไงหนึ่งทีครับผมก้มทำไมตรงนี้จ๊ะ <laughs> จริงผมตีได้เลยเนี่ยเมื่อกี้ เอา มานี่จ้าคินนี่น่าจะเข้าเฟสสองครับตัวนี้น่าจะยังโมลีไม่ได้ หันหน้าเข้ามุมพอดีด้วยสวยเลย ไม่มีใครมีไฟฉายน่าจะโดนแขวนฟรี โอเค ไปอีกหนึ่งอ้าวมีรอยเท้าอยู่ตรงนี้ครับผม อยู่ไหนจ๊ะเอ้ยมีเสียงเจ็บอยู่ตรงนี้ว่ะ มีเสียงเจ็บตรงนี้ว่ะ นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงเจอแล้ว ใครมาจุดประทัดใส่กูนี่ ฮึบ อันนี้คือดูดเลือดได้เหรอไม่น่าใช่นะผมว่ามันเกรียนไปนะถ้าดูดได้ ข้ามแบบนี้ก็โกงก็อ้าวเจอเจอเหยื่อครับเจอเหยื่อ ทำไรวัยรุ่น วัยรุ่นทำไรกัน ได้ยินเสียงเจ็บนะเว้ย ตู้ ไม่ใช่มั้ง นี่เหรอ ว่าแล้ว แม่งไอ้ผิดตู้โอ้โห โดนเกลียนว่า โดนเกลียนว่าคนดู เอ้าติด ดูดจวบหนึ่งทีละกัน อันนี้แย่นะอันนี้แย่นะมาแล้วครับผมคาคุเนะของเราคาคุเนะ คาคุเนะเอ้าใครวะเนี่ยอยู่ในตู้ไม่ใช่เหรอเพื่อนออกมาทำไมเห็นเว้ย นี่ไงถึงเวลาถึงเวลาแล้วถึงเวลาเป็นศพแล้วงำเอื้อโดนคาคุเนะแทง อร่อย เหลืออีกสองศพสินะอ้าวมันจะเห็นหนึ่งศพแล้วหรือเปล่าอยู่ข้างหน้าเรา ไกลแล้วนะแจ๊บน่าจะโดนแขวนคนสุดท้ายครับดูทรงแบบนี้ อืมเครื่องนี้ไม่ได้ปั่นเครื่องนี้ไม่แน่ อันแน่ปั่นแล้วเดี๋ยววะ โอเคช่างมันครับกระทืบเครื่อง อันนะอันนะอันนะอะไรอะตุ้มตามตุ้มตามเต็มหมดเลยนี้ เฮ้ย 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 เสียงอะไรอะ เจอนะ ฉกเลยนะแบบเนี้ยโอ้โหข้ามฝั่งเรือเล็กคนออกจากฝั่งแม่งแทงข้ามได้ยังไง โอ้โหถ้าเขาเซิร์ฟจริงนี่บอกเลยว่าต้องโดน nerf นะครับแม่งแทงข้ามหน้าต่างขนาดนี้โกงเกิน โกงไม่ไหวโอ้โหไอ้แจ๊บมันทำอะไรกูอีกแล้วเนี่ย มันปาระเบิดใส่ผมแล้วผมหลงเลยหลงเธอเลยช็อตนี้ ที่ไหนวะเอ้าไปนู่นแล้ว โอ้โหเอ้าเห็นนะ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 เฮ้ยทำไรวัยรุ่น ตายนะเนี่ย ตายนะเนี่ย เรียบร้อย ยังฆ่าไม่ได้ครับต้องอีกเฟสหนึ่งเฟิร์สน่าจะปั่นอยู่พี่แจ๊บตัวแบกต้องโดนแขวนแบบสวยๆแขวนเลย อยู่ไหนจ๊ะ ดูครับทุกคนความเฟี้ยวฮึบ ฮึบเอ้าเฮีย พิสูจน์พิสูจน์อยู่นี่หรือเปล่านะ ฮึบ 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 คือพุ่งมาครึ่งจออะตัวแม่งโคตรเกรียน เฮ้ย ไอ้เฟิร์สมันไปชุบไปแจ๊บวะอ้าวชุบแล้วโอเค ผมไม่ได้ตั้งใจเฝ้านะครับ อ่ะโดดขึ้นเลยโดดขึ้นไม่ได้โอ้โห ลงแล้ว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 เจ็บแล้วเจ็บแล้วไอ้แจ๊บเจ็บแล้ว โดดข้ามก้าวข้ามความเจ็บปวด หลอกไฟ หลอกไฟ หลอก กลับมานี่ <laughs> เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ พี่ไม่ยกน้องพี่ฆ่าเลย พี่พี่ไม่แขวนพี่ฆ่าเลยมาพับไม้ใส่พี่สิ พี่เขาพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับเนี่ยพี่คาเนกิเหลือไอ้เฟิร์สตัวสุดท้ายเราจะหนีไปไหนกันได้เชียวนะ ภาพแห่งความสยดสยองหวานเจี๊ยบอร่อยเหาะครับผมไอ้เฟิร์สหาท่ออย่างตอนนี้เฟิร์สหาท่อ แต่ว่าเพิ่งชุบเพื่อนไป ท่อขึ้นท่อขึ้น อ้าวเจอพอดีเลยครับผม อย่าบอกนะว่ามันเจอท่อ โอเคผมกดผิดครับ นะวนไม้เหรอวนไม้ ก็ควักเลยละกันอะไรเฮ้ยผิดสูตรปะเนี่ยน้อง น้อง น้องแบบไม่ professional นะ อันนี้แบบสายแข่งเก่าเสียใจแล้วเนี่ยลงไป แล้วก็มาเป็นศพให้กูซะ นี่ภาพเป็นความสยดสยองโมลิสี่คนครับผม เซนจิกินานาวะ หักนิ้วตัวเองโชว์อีกทีนึง ปักนี่แล้วก็ง่ำเลยละกันครับผมมับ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  หวานเจี๊ยบสี่ศพครับผม ฮ่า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 โดนหมดทั้งห้องครับ นี่ถ้าเข้าเซิร์ฟหลักนี่ถ้าไม่ nerf เอจังหวะพุ่งเข้าไปแบบโกงๆแบบนี้ผมว่าแม่งเกรียนเกินไปนะผมต้อง nerf ขนาดผมเพิ่งกลับมาเล่นผมยังรู้เลยครับว่าแบบตัวแม่งโกงมากถ้าเข้าเซิร์ฟจริงแล้วยังไม่ปรับอันนี้นะโกงมากเว้ยแต่แต้มแต่ละคนนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเอาเรื่อง ถือว่าเป็นการกลับมาเล่น Dead by Daylight ในรอบหลายปีนะครับผมก็เรียกว่าเป็นการ collab ที่สุดพิเศษมากนะครับผมล่าสุดก็ Free Fire collab นารูโตะรอบนี้ Dead by collab กับโตเกียวกูนะครับผมถ้าสมมติว่าคลิปนี้ถึงสัก ห้าพัน ไลค์ผมว่าผมจะชวนจานเจมา collab ด้วยสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe คลิปนี้แล้วช่องดีกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟทดลองนะครับผมยังไม่เข้าเซิร์ฟจริงนะครับถ้าเข้าเซิร์ฟจริงเมื่อไหร่ก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าคาเนกิยังตึงตัวยังเท่ อย่าโคตรเท่
ลำแสงพิฆาตดวงตา
โคตรเท่โคตรเท่แต่โดนไฟฉายกูครับ <laughs> ไปแล้วเท่เหรอมึงเท่มากใช่ไหมโดนไฟฉายไปดิครับ แล้วใครไปช่วยเฟิร์สบ้างเนี่ย มันรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้แล้วแม่งโคตรเท่เลยครับพี่ตัวแดงแป๊ดเลยมาเด มาเด มาเดใครจะคมมากันวะมาเด มาเด มาเดมาเดเย็ดอุ้ยโดนจอกโดนจอกอ๋อโดนจอกครับ มาดิพับไม้ใส่หน้าไปทีนึงอะ อืม แหม โอ้ยโอ้ยทำไมมันติด slow ด้วยว่ามันวิ่งไม่ออกเลยวะ ตัวมันเกรียนจังวะอย่าบอกนะว่าโดนจกมันติด slow ด้วยโอ้โดนแขวน โคตรเท่เกินแขวนผมสามทีเลยก็ได้นะครับพี่ โอ้ยโดนข้าหัวไปแล้วแม่งเท่ไปไหมอะพี่ชาย ไอตัวแม่งเท่จริงวะ ว่าตัวแม่งเกรียนไปเปล่าวะกูว่ากูซ่อมตัวแล้วกูไม่หายเจ็บแล้วเนี่ย เอากูแตกเลยเหรอ มาแล้วตัวแม่งโคตรไวเลยสัตว์ โอ้ my god ไม่มีหน้าต่างให้กูเล่นด้วยกูลงมาแขวนเลยละกันเพื่อน เฮ้ยเชี่ยแบบนี้ไม่ได้นี่อ้าว โอ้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 หน้าต่างก็ไม่มีให้กูเล่นกูเล่นไงนี่ โอ้ยากว่ะ แม่งมันรีไวเกินไม่เหมือน The Nurse เลยตัวโคตรเกรียนน่ะ ตัวโกง โอ้ ใครไปรอดวะ